สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Manchester City Fan ครับ เควิน เดอบรอยเผยฟุตบอลโลกครั้งนี้อาจจะเป็นหนสุดท้ายของตนเอง เควิน เดอบรอยไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร นี่อาจเป็นฟุตบอลโลกครั้งสุดท้ายของผม เควิน เดอบรอยเปิดใจก่อนหน้านี้ไม่ได้หมกมุ่นเรื่องฟุตบอลโลก และตอนนี้อายุ สามสิบเอ็ด ปีแล้ว อีก สี่ ปีหลังจากนี้ไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น นับถอยหลังอีกไม่นาน มหกรรมลูกหนังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกจะเปิดฉากขึ้นแล้ว ศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์เป็นเจ้าภาพ ระหว่างวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ถึง สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งแฟนบอลทั่วโลกต่างเฝ้ารอคอยเฝ้าติดตามชมการแข่งขัน และลุ้นกันว่าฟุตบอลโลกครั้งนี้ชาติไหนจะคว้าแชมป์ไปครอง เควิน เดอบรอยกองกลางของแมนเชสเตอร์ซิตี้สโมสรชื่อดังในพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่มีชื่อติดทีมชาติเบลเยียมลุยฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ได้เปิดเผยว่าในการแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งนี้ ครอบครัวของเขาจะเดินทางไปชมการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มด้วย ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกที่ลูกๆของผมจะได้ดูเกมฟุตบอลโลก ฟุตบอลโลกเป็นการแข่งขันที่พิเศษมาก ผมจึงไม่อยากให้ลูกๆของผมพลาดการชมฟุตบอลโลกในครั้งนี้ ตอนนี้ลูกของผมมีอายุ หก ขวบ สี่ ขวบ และ สอง ขวบโดยคนโตก็ติดตามดูฟุตบอลบ้าง แต่ลูกสาวของผมไม่ค่อยได้สนใจฟุตบอลสักเท่าไหร่ แต่เธอก็ยังสามารถสนุกสนานกับแสงอาทิตย์และเล่นน้ำที่โรงแรมได้ ในตอนที่พวกเขาอยู่ที่กาตาร์ เดอบรอยเผยว่าตอนนี้ผมอายุ สามสิบเอ็ด ปีแล้ว และผมก็ไม่รู้ว่าอีก สี่ ปีหลังจากนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง และมันอาจเป็นครั้งสุดท้ายของผม ซึ่งที่ผ่านมาผมไม่ได้หมกมุ่นกับฟุตบอลโลกครั้งนี้มากนัก เพราะโปรแกรมการแข่งขันกับแมนซิตี้ติดต่อกันจนไม่มีเวลาคิดเรื่องอื่น นี่เป็นฟุตบอลโลกครั้งที่สามของผมแล้ว ผมรู้ว่าจะต้องเจอกับอะไรบ้างในเกมระดับนี้ ที่ผมบอกว่าผมไม่หมกมุ่นเพราะมันไม่มีประโยชน์อะไรที่จะไปกังวล คุณแค่ทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตอนเล่นกับแมนซิตี้ผมกับเพื่อนร่วมทีมแทบจะไม่ได้คุยกันเรื่องฟุตบอลโลกเลย นั่นเพราะโปรแกรมเตะถี่มาก แถมยังมีช่วงที่จะต้องออกไปเยือนสองเกมติดด้วย เควิน เดอบรอยกล่าว ทั้งนี้ เควิน เดอบรอยได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองกลางที่เก่งที่สุดในโลก หลังจากมีผลงานกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ส่วนผลงานในทีมชาติเบลเยียมนั้น ผลงานที่ดีที่สุดคือได้อันดับสามของศึกฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นแท่นทีม สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงมูลค่าแพงสุด แปแอสเชอยู่อันดับที่สอง แมนเชสเตอร์ซิตี้ครองตำแหน่งทีมที่มีมูลค่า สิบเอ็ด ตัวจริงโดยเฉลี่ยแพงที่สุดในลีกใหญ่ยุโรปขณะนี้ด้วยมูลค่า ห้าร้อยหกสิบ ล้านปอนด์ โดย ซี ไอ อี เอส สถาบันวิเคราะห์สถิติดังของวงการลูกหนังชื่อดัง ได้เปิดเผยสโมสรที่มีมูลค่าเฉลี่ยของ สิบเอ็ด แข้งตัวจริงมากสุดในบิ๊กลีกทวีปยุโรป อ้างอิงมาจากตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม จนถึงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ผลปรากฏว่า แมนซิตี้จากพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คือทีมที่ได้อันดับหนึ่งด้วยมูลค่าเฉลี่ย ห้าร้อยหกสิบ ล้านปอนด์ จากการที่พวกเขามีผู้เล่นระดับค่าตัว ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านปอนด์อยู่หลายราย ไม่ว่าจะเป็นเควิน เดอบรอย รูเบน ดีอาร์ต ชูอัล กานเซโล โรดี้ และเออร์ลิง ฮาแลนด์ เป็นต้น ขณะที่อันดับที่สองคือแปแอสเชจากลีกเอิงฝรั่งเศสด้วยมูลค่า สี่ร้อย สามสิบเก้า ล้านปอนด์ ตามด้วยอันดับ สาม อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกหนึ่งทีมจากพรีเมียร์ลีกด้วยมูลค่า สี่ร้อยสิบสาม ล้านปอนด์ ด้านอันดับที่ สี่ และอันดับที่ ห้า ตกเป็นของ สอง ทีมจากพรีเมียร์ลีกอย่างลิเวอร์พูลและเชลซี ด้วยมูลค่า สามร้อยห้าสิบสอง ล้านปอนด์และ สามร้อยสามสิบแปด ล้านปอนด์ตามลำดับ ผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบ รบกวนกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆ และกดไลค์วิดีโอเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางเราขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เนื้อหาที่ทางเราจะทำขึ้นไม่อนุญาตให้นำไปดัดแปลงหรือแก้ไขแต่อย่างใด